กศน.ตำบลนาคำยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาว Tararat wanthong เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อายุ สามสิบ ปี ปัจจุบันภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย นับถือศาสนาพุทธ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ประวัติการศึกษาจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาการพัฒนาสังคม ประวัติการทำงาน ธุรการกศน.อำเภอศรีเมืองใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นักวิชาการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูกศน.ตำบล สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลและระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลนาคำ ตั้งอยู่ที่ หมู่ เจ็ด บ้านนาเวียง ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี กศน.ตำบลนาคำเปิดให้บริการและใช้เป็นที่จัดการเรียนการสอน รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษา ประชาชนทั่วไป เปิดให้บริการทุกวัน อังคาร พุธ พฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น กศน.ตำบลนาคำมีทั้งหมด สิบหก หมู่บ้าน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบทั้งหมด สามร้อย คน แบ่งเป็นครูกศน.ตำบล แปดสิบสอง คน ครูสรช สองคน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน และครูผู้ช่วยดูแลผู้สูงอายุจำนวน ยี่สิบห้า คน กศน.ตำบลนาคำ จัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย กศน.ตำบลนาคำมีบุคลากรทั้งหมด สี่ คน ดังนี้ หนึ่ง นางสาวนรากร เฟื่องบุญ ครูผู้ช่วย สอง นางสาว Tararat wanthong ครูกศน.ตำบล สาม นายสราวุธ เจริญศรี ครูศูนย์การเรียนชุมชน สี่ นางสาวนภาพร ยั่งยืน ครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลนาคำมีการดำเนินงานตามนโยบาย และจุดเน้นสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการดำเนินงานรับแผนดำเนินงานจาก กศน.อำเภอ และมีการรายงานผลการดำเนินงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส เมื่อสิ้นสุดการจัดโครงการในไตรมาสที่ สาม และ สี่ ครบและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล กศน.ตำบลนาคำมีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตำบลนาคำ และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลนาคำ ที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการจัดทำแผนเสร็จตามเวลาที่กำหนด และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลนาคำ มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตร การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน หก คน ผลการดำเนินงาน หก คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างปูน ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบเอ็ด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการให้ความรู้ในการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ค่าเป้าหมายตามแผน ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบสอง คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ ค่าเป้าหมายตามแผน หก คน จัดได้เกินเป้า สิบเอ็ด คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน สอง คน จัดได้เกินเป้า ห้า คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลนาคำ มีจำนวนผู้จบหลักสูตร โครงการในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมาย ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลนาคำ มีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ไตรมาสที่ สามถึงสี่ จำนวน สี่ กิจกรรม หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนชุมชน ค่าเป้าหมาย สามร้อย คน จัดได้ สามร้อยห้าสิบ คน สอง จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย สามร้อย คน จัดได้ สี่ร้อย คน สาม ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมาย สามร้อย คน จัดได้ สามร้อยห้าสิบ คน สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ ค่าเป้าหมาย สามร้อย คน จัดได้ สามร้อยห้าสิบ คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลนาคำ จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน ไตรมาสที่ สามถึงสี่ มีดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย สามร้อย คน จัดได้ ห้าร้อยยี่สิบ คน สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชน เป้าหมาย สามร้อย คน จัดได้ สามร้อยสิบเอ็ด คน สาม กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ เป้าหมาย สามร้อย คน จัดได้ ห้าร้อยยี่สิบ คน สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในสถานศึกษา เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน ห้า กิจกรรมประกวดคัดลายมือ เป้าหมาย หกสิบ คน จัดได้ หกสิบห้า คน หก กิจกรรมเล่าเรื่องจากการอ่าน เป้าหมาย ห้าสิบ คน จัดได้ ห้าสิบหก คน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีดังนี้ หนึ่ง ร่วมประชุมปรึกษาหารือการรับสมัครนักศึกษากศน.ตำบลนาคำ ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ร่วมประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมโครงการผู้ดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอศรีเมืองใหม่ สาม ร่วมประชุมสัญจร ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เช่น โครงการจัดทำเจลมือแอลกอฮอล์ โครงการจิตอาสา กศน.งามตาประชาชื่นใจ โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ความสำเร็จในการจัดทำผลปฏิบัติงาน Best Practice การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายด้านการศึกษา กศน.ตำบลนาคำ ได้มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างความรู้ร่วมกันในการจัดการศึกษานอกระบบให้มีประสิทธิภาพ และการจัดการศึกษาทุกช่วงวัย กศน.ตำบลนาคำได้จัดกิจกรรมร่วมกับเครือข่าย อาทิเช่น ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน บ้านหนังสือชุมชน การส่งเสริมอาชีพ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เป็นต้น บทเรียนที่ได้รับสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้ชุมชน ตระหนักว่ากระบวนการจัดการศึกษาเป็นหน้าที่ของคนทุกคนในชุมชน การช่วยเหลือหรือการมีส่วนร่วม ควรเกิดจากความศรัทธาและเต็มใจอย่างแท้จริง